สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับวันนี้พามาชมเครื่องอัดฟางอินเตอร์ 440 นะครับ คันนี้นะครับเป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตอนนี้นะครับทีมช่างกำลังล้างนะครับเพื่อเข้าโรงซ่อมนะครับ คันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่เก่าเก็บนะครับใช้งานมาน้อยมากนะครับ รายละเอียดการเช็คของเรานะครับเราจะเช็คชุดปากนะครับ ราวหนุดกุ้งนะครับกาด แล้วก็ลูกสูบนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับของเครื่องอัดฟางก็คือชุดหัวมัดนะครับ เราเช็คนะครับตามสไตล์ของร้านเราเลยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับสามารถโทรสอบถามที่เบอร์ 087 957 9453 093 573 2101 นะครับ เครื่องอัดฟางนำเข้าจากต่างประเทศนะครับแต่ละคันสภาพไม่เหมือนกันนะครับ ข้างหลังนี้ก็คือตู้เก็บเชือกนะครับจะเห็นว่าเชือกนะครับของต่างประเทศจะเป็นเชือกเส้นใหญ่นะครับ ต้องการเครื่องฟางไว้ใช้งานนะครับอย่าลืมลุงหงาเครื่องอัดฟาง รับชมคลิปวิดีโอแล้วอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ